ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับเชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ให้ทายาทนะครับผู้ประสบภัยฟ้าผ่าและผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอปทุมราชวงศานะครับจำนวน2ราย นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้แก่ทายาทผู้ประสบภัยฟ้าผ่ารายหนึ่งขออภัยครับชื่อว่านายกาวีพิมพาทองบ้านเลขที่ 67 หมู่ที่ 1 ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เหตุเกิดครับในวันที่ 9 เมษายน 2568 เวลาประมาณ 21 นาฬิกาที่เกิดเหตุริมชลประทานห้วยไห่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ และก็ได้มีการเชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย 1 รายนะครับนางสาวบัวลีพิมพาทองบ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยและทรัพย์สินได้รับความเสียหายในวันที่ 9 เมษายน 2568 ในวันเดียวกันนะครับที่ผ่านมา ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานนี้นะครับได้สร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้นครับ